ปฏิทินการเลือกสวแบบเขาเลือกกันอันนี้คือไม่ใช่ให้ประชาชนเหมือนสมัครสสแล้วมาเลือกแบบนั้นนะเป็นการเลือกในกลุ่มสาขาอาชีพของเขามีถึงยี่สิบกลุ่มด้วยกันแต่ทีนี้ปฏิทินการเลือกคณะรัฐมนตรีจากการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้เคาะเรียบร้อยไปแล้วสวชุดใหม่สองร้อยคนครม.เคาะงบออกมาใช้งบทั้งหมด
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าพันห้าร้อย บาทเป็นค่าใช้จ่ายให้กกต.จัดการเลือกตั้งนะฮะจัดการเลือกตั้งสวชุดใหม่สองร้อยคนทีนี้วันที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับคืออย่างไรไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้นะครับไทม์ไลน์ของการเลือกตั้งสวชุดใหม่นะครับโดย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 
ค่ะ
เปิดรับสมัครสิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือวันพรุ่งนี้
ค่ะ
เริ่มต้นเปิดรับสมัครแล้วใครจะสมัครมีคุณสมบัติคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบเรียบร้อยเช็คคุณสมบัติให้ดีไม่ขาดตกบกพร่องไปสมัครกันได้ตามสาขาอาชีพตามกลุ่มต่างๆเดี๋ยวฉายให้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 ได้ทราบกันอันนี้เปิดรับสมัครวันพรุ่งนี้เริ่มต้นเปิดรับสมัครสิบสามพฤษภาคมต่อไปครับไทม์ไลน์ลำดับต่อไปพอเปิดรับสมัครแล้ว เก้ามิถุนายนนั่นคือวันเลือกสวระดับอำเภอ พอเก้ามิถุนายนเลือกระดับอำเภอกันเสร็จต่อไปสิบหกมิถุนายนเลือกสวระดับจังหวัด
ค่ะ
นะพอเลือกสวระดับจังหวัดวันที่สิบหกมิถุนายนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบหกมิถุนายนเลือกสวระดับประเทศมันมีสามระดับอำเภอจังหวัดประเทศนะครับก็คือเก้ามิถุนายนเลือกสวระดับอำเภอจำวันให้ดีสิบหกมิถุนายนเลือกสวระดับจังหวัดยี่สิบหกมิถุนายนเลือกสวระดับประเทศ และวันที่สองกรกฎาคม deadline แน่นอนวันนี้เป็นวันประกาศผลเลือกตั้งสวทุกอย่างเลยวันนี้เลยสองร้อยคนครบเลยวันที่สองอ่าวันที่สองกรกฎาคมนะครับอ่าสำหรับเรื่องของอ่า
ค่ะ
การสมัครกลุ่มต่างๆนี่นะครับกลุ่มการสมัครรับเลือกสวนี่มีด้วยกันยี่สิบกลุ่มยี่สิบกลุ่มมีกลุ่มอะไรบ้างมาฟังครับหนึ่งกลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงใครที่จะสมัครกลุ่มนี้คือผู้ที่เคยเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการบำนาญทั้งหลายแหล่เนี่ยหรือเจ้าหน้าที่รัฐเคยเป็นนะหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันเคยเป็นข้าราชการเคยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนี่เขาเรียกว่าไปสมัครกลุ่มหนึ่งเลยกลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงกลุ่มที่สองครับกลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมใครบ้างครับที่จะสมัครกลุ่มนี้ได้เป็นผู้ ผู้เป็นหรือเคยเป็นผู้พิพากษาอัยการตำรวจผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมายทนายคงทนายความหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันอันนี้ไปสมัครกลุ่มสองต่อไปกลุ่มที่สามกลุ่มการศึกษาใครครับที่สมัครกลุ่มนี้ได้ผู้เป็นหรือเคยเป็นครูอาจารย์นักวิจัยผู้บริหารสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนี่กลุ่มสามต่อไปกลุ่มสี่กลุ่มสาธารณสุขคือผู้เป็นหรือเคยเป็นหมอแพทย์ทุกประเภทจะเป็นแพทย์อันไหนก็ตามแต่เทคนิคการแพทย์สาธารณสุขพยาบาลเภสัชกรหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันใครจบด้านหมอด้านแพทย์ด้านเภสัชด้านพยาบาลสาธารณสุขไปสมัครกลุ่มสาธารณสุขต่อไปกลุ่มที่ห้าครับกลุ่มอาชีพทำนาปลูกพืชล้มลุกหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันอ่าเป็นชาวนาชาวปลูกพืชปลูกอะไรต่างๆไปสมัครกลุ่มนี้กลุ่มที่หกครับกลุ่มอาชีพทำสวนป่าไม้ปศุสัตว์ประมงหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันชื่อกลุ่มก็ชัดเจนใครทำประมงใครทำสวนใครทำปศุสัตว์ไปสมัครกลุ่มนี้กลุ่มที่เจ็ดครับกลุ่มพนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลนะฮะซึ่งไม่ใช่ราชการหรือหน่วยงานรัฐผู้ใช้แรงงานหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันพวกบริษัทต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่แปดครับกลุ่มที่แปดเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์สาธารณูปโภคทรัพยากรธรรมชาติพลังงานหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันกลุ่มที่เก้าคือกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมตามกฎหมายหรือที่เราเรียกกันว่า เอส เอ็ม อี หรืออื่นๆในทำนองเดียวกันกลุ่มที่สิบครับเป็นกลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นนอกจากกิจการตาม กลุ่มที่เก้านะครับกลุ่มที่สิบเอ็ดกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจหรืออาชีพด้านการท่องเที่ยวได้แก่ใครมัคคุเทศก์ผู้ประกอบกิจการหรือพนักงานโรงแรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันก็ไปสมัครกลุ่มนี้
ค่ะ
กลุ่มที่สิบสองกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมนะฮะหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันพวกอุตสาหกรรมทั้งหลาย กลุ่มที่สิบสามกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสารการพัฒนานวัตกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันกลุ่มที่สิบสี่กลุ่มสตรีก็จะมีผู้นำพวกองค์กรเกี่ยวกับสิทธิสตรีอะไรเขาก็จะเป็นตัวแทนพวกนี้แหละนะฮะในกลุ่มสตรีด้วยกันเขาก็จะให้เอาส่งตัวแทนนี้ไปสมัครกลุ่มนี้ไปนะครับแล้วก็เลือกกันในกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สิบห้าครับคือกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มอัตลักษณ์ถิ่นอัตลักษณ์อื่นหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันผู้สูงอายุคนพิการทุพพลภาพกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มอัตลักษณ์อื่นหรืออื่นๆก็สมัครกลุ่มนี้กลุ่มที่สิบหกครับกลุ่มกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและบันเทิงนักกีฬาหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันศิลปินดารานักดนตรี ศิลปะต่างๆนักกีฬาบันทงบันเทิงไปกลุ่มนี้ไปสมัครกลุ่มนี้นะฮะกลุ่มที่สิบเจ็ดครับเป็นกลุ่มประชาสังคมกลุ่มองค์กรสาธารณประโยชน์หรืออื่นๆในทำนองเดียวกันพวกมูลนิธิมูลนิธิสมาคมชมรมอะไรที่ทำเพื่อประโยชน์สังคมพวกนี้ก็ว่ากันไปกลุ่มที่สิบแปดกลุ่มสื่อสารมวลชนผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันก็ใครที่เป็นนักจัดรายการดีเจนักข่าวสื่อสารมวลชนก็ไปกลุ่มนี้นะฮะหรือผู้ที่สร้างสรรค์วรรณกรรมพวกนักเขียนกวีต่างๆนะฮะอ่ะกลุ่มที่สิบเก้าครับกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพอิสระหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันและกลุ่มสุดท้ายยี่สิบเขาเรียกว่าใช้คำว่ากลุ่มอื่นๆเช่นทำไมถึงใช้คำนี้เขาเปิดช่องไว้กฎหมายคือกรณีคลุมเครือไม่สามารถระบุไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ทั้งสิบเก้ากลุ่มที่ผ่านมาพอเช็คคุณสมบัติตัวผมเองบุญมาศรีมาศไม่รู้จะอยู่กลุ่มไหนก็เลยไปสมัครกลุ่มอื่นๆซะเลย
ค่ะ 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 เออ ค่ะใช่
อิสระก็ไม่ใช่รัฐก็ไม่ใช่เอกชนก็ไม่ใช่ไม่ได้อยู่สื่อสารมวลชนไม่ได้อยู่อาชีพอิสระไม่อยู่อะไรทั้งสิ้นอ่ะไม่รู้กลุ่มอะไรเขาเรียกว่ากลุ่มอื่นๆนี่กลุ่มนี่คือยี่สิบกลุ่มนะฮะของสวอ่ะต่อไปเป็นยังไงต่อครับการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ เมื่อมีไทม์ไลน์ออกมาแล้วแบบนี้นะคะ
ครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครสวทำอย่างไรนะคะ
ครับ
ก็ต้องไปขอรับเอกสารการสมัครได้ที่นายทะเบียนในอำเภอ หรือว่าสำนักงานเขตเพื่อความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วในการรับสมัครสวนั่นเองนะคะ โดยจากไทม์ไลน์ที่ คุณบุญมาได้บอกมานะคะ ก็คือมีการประกาศกำหนดวันรับสมัครคนที่จะเลือกตั้งเป็นสววันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลือกสวในระดับอำเภอวันที่ เก้า มิถุนายน เลือกสวระดับจังหวัดวันที่ สิบหก มิถุนายน เลือกสวระดับประเทศวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน แล้วก็มีการประกาศผลรับรองการเลือกสวในวันที่ สอง กรกฎาคมนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเหตุขัดข้องอะไรนะคะ
ครับ ครับ
ในวันจันทร์ที่ สิบสาม ที่จะถึงนี้ล่ะค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะจะมีการเปิดรับสมัครสวพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ
ครับ
กระบวนการแรกเลยก็คือผู้ที่จะสมัครเป็นสวจะต้องไปขอรับเอกสารการสมัครที่ที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตก่อนค่ะ
อืม ครับ
โดยในระเบียบของกกตนั้นการเลือกสวข้อที่ สี่สิบเก้า กำหนดให้ผู้ที่ประสงค์จะสมัครนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุหรือบัตรหรือบัตรหรือว่าหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายแล้วก็เลขบัตรประชาชนของผู้ถือบัตรหรือจะเป็นบัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะโหลดมาเลยค่ะแอปพลิเคชันนี้กับแอปพลิเคชันไทยดีใช้ได้หลายอย่างนะคะ
ครับ ครับ
นำบัตรเหล่านี้ค่ะบัตรใดบัตรหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเป็นบัตรประชาชนจะดีที่สุดนะไปติดต่อขอรับเอกสารการรับสมัครได้จากนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นสำหรับกรุงเทพมหานครด้วยตนเองค่ะไปด้วยตนเองเลยนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ หลังจากที่ผู้ประสงค์จะสมัครสวไปรับเอกสารมาแล้ว แล้วก็จัดการเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการยื่นใบสมัครในระเบียบกกตนั้นการเลือกสวข้อที่ ห้าสิบเอ็ด กำหนดให้ผู้ที่สมัครจะต้องยื่นเอกสารและหลักฐานประกอบการสมัครด้วยตนเอง ต่อผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอณสถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอกำหนด และต้องไม่เกินกรอบระยะเวลาการรับสมัครด้วยนะคะ เอาละค่ะ เตรียมเอกสารให้พร้อมเลยนะคะ เอกสารที่จะต้องมายื่น
ครับ
เอกสารที่ผู้สมัครจะต้องมีมีดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือใบสมัครนะคะ ใบสมัครนี้นะคะ มีเลขว่าสวสองนะ ใบสวสองนะ เป็นใบสมัครกรอกเอกสารทุกอย่างนะคะ
ครับ ครับ
สองค่ะ เป็นแบบข้อมูลแนะนำตัวของผู้สมัครหรือว่าแบบสวสามนะคะ
อืม ครับ
แบบข้อมูลแนะนำตัวของผู้สมัครอันนี้เนี่ยเขาจะมีกฎแยกต่างหากออกไปว่าด้วยเรื่องของการแนะนำตัวของสวอันนี้ท่านต้องไปศึกษาในรายละเอียดด้วยนะคะ ว่าใส่อะไรได้เท่าไหร่อย่างไรนะคะสามค่ะ เป็นแบบหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ หรือทำงานในกลุ่มที่สมัครนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสวสี่นะ เพราะว่ามี ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ ท่านก็ต้องมีการรับรองว่าท่านได้ทำงานต่างๆนานาที่ในกลุ่มที่ท่านสมัครมาจริงๆนะ แต่ว่าจะยกเว้นผู้ที่จะสมัครในกลุ่มสตรี กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการหรือผู้ทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ แล้วก็กลุ่มอัตลักษณ์อื่น ซึ่งไม่ต้องใช้เอกสารนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นสามเอกสารที่สำคัญนะคะต่อไปค่ะต้องมีสำเนาบัตรประชาชน
ครับ
สำเนาทะเบียนบ้าน ใบรับรองแพทย์นะคะ รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกและไม่สวมแว่นตาดำ ขนาดกว้างประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร คนละสองรูปค่ะ แล้วก็ อาจจะข้อแปดนะคะ จะต้องมีหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอำเภอที่ผู้สมัครเลือกสมัครอาจจะเป็นหลักฐานที่แสดงว่าผู้สมัครเกิดในอำเภอที่สมัครอย่างเช่นสูติบัตร อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นทะเบียนบ้านก็ได้นะ
ครับครับ
ทะเบียนบ้านที่แสดงว่าคุณกำลังอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอนั้นมากี่วันกี่เดือนแล้วนะคะเก้าค่ะก็คือหลักฐานอื่นๆ
อืม
อย่างเช่นเอกสารแสดงการเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะคะ แล้วก็สิบค่ะสำคัญมากนะคะ ก็คือเงินค่าธรรมเนียมการสมัครค่ะ คนละ สองพันห้าร้อยบาทนะคะ
ครับ ครับ
เตรียมไปให้พร้อมนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือสำเนาเอกสำเนาหลักฐานอื่นที่ผู้สมัครนำมาแสดงตนว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนและไม่มีลักษณะต้องห้ามนะคะ โดยคุณผู้ฟังอาจไปสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ย้ำนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือไปสอบถามได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลย และสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่
ครับ
ในเวลาและในเวลาราชการนะคะ อันนี้ก็เป็นเอกสารที่ต้องเตรียมให้พร้อมนะ
ครับ
ต้องเตรียมให้พร้อมจริงๆ
อ่า
ก่อนที่จะไปกรอกเอกสารนะคะคุณก็ต้อง
ครับ อืม
เช็คมาก่อนว่าเอ๊ะตัวเองเคยทำงานอะไรมาเมื่อปีไหนตอนไหนที่ไหนประมาณนี้เป็นต้นเวลากรอกเอกสารจะได้รวดเร็วนั่นเอง
ครับ ต้องเช็คตัวเองให้แน่ใจก่อนว่าอยู่กลุ่มไหนกันแน่ใน ยี่สิบ กลุ่มด้วยนะครับแล้วก็ต้องเตรียมหลักฐานที่สำคัญก็คือนี่แหละสวสองสวสามสวสี่เป็นตัวย่อของหลักฐานเอกสารเดี๋ยวผมจะไปรวบอย่างเร็วเลยจังหวัดต่างๆว่ากันไปนะฮะสำนักงานอย่างเช่นตอนนี้ทุกจังหวัดนะฮะกระตือรือร้นกันแล้วในการเลือกตั้งสวกกต.แต่ละจังหวัดอย่างเช่นจังหวัดบุรีรัมย์สำนักงานกกต.บุรีรัมย์เขาก็มีการเชิญผู้ที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสวแสดงความจำนงขอรับใบสมัครที่สำนักทะเบียนอำเภอส่วนกกต.ประจำจังหวัดแพร่เขาก็มีการแนะนำผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาขอรับเอกสารการสมัครได้ที่นายทะเบียนอำเภอเช่นเดียวกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการรับสมัครพรุ่งนี้แล้วนะวันสมัครวันแรกแล้วสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญก็เหมือนกันครับเขาก็เตรียมความพร้อมรองรับการเลือกตั้งสวการเลือกสวไม่ใช่เลือกตั้งเลือกเขาเรียกว่าเลือกไม่ไม่ใช่เลือกตั้งนะการเลือกสวจัดกิจกรรมเลยเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านกกต.ประจวบคีรีขันธ์ก็เชกเช่นเดียวกันครับเตรียมจัดกิจกรรมสร้างความเข้าใจการสมัครสวระเบียบวิธีการแนะนำตัวและกระบวนการเลือกสวในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนสิ่งหนึ่งที่จะต้องเน้นย้ำก่อนไปข่าวต่อไปคือข้อห้าม
ค่ะ
เขาบอกกันว่าสวเนี่ยคุณจะหาเสียงไม่ได้เลย
อืม
อ่ามาดูทีนี้มันมีข้อห้ามอะไรกันบ้างครับห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัคร
ค่ะ
สมมุติคุณเพ็ญประภัยสมัครผมนี่สนิทอยากจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้
ค่ะ อืม
แม้ผมเป็นสื่อมวลชนเนี่ยจะใช้ความเป็นสื่อคุณบุญมาศรีมาศอ่านข่าวเจ็ดโมงเช้าวิทยุแห่งประเทศไทยรู้จักจะมาเชียร์ออกหน้าออกตาไม่ได้
ค่ะ
อ้าวข้อห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัครนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวอันนี้หลักเลยเป็นข้อห้ามแรกเลยนะ
ค่ะ
อย่าเอามาเกี่ยวข้องเลยนะฮะเบื้องสูงห้ามเด็ดขาดและข้อห้ามต่อไปนับแต่วันที่ประกาศที่พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภามีผลบังคับไปจนถึงวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการเลือกตั้งคือสองกรกฎาคมเนี่ยฮะห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัคร
ค่ะ
แนะนำตัวในกรณีดังต่อไปนี้กรณีที่หนึ่งครับ กระทำการฝ่าฝืนข้อห้ามตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาข้อที่สองครับผู้ประกอบอาชีพทางวิทยุกระจายเสียงนี่แหละฮะวิทยุโทรทัศน์สื่อมวลชนหรือสื่อโฆษณาอื่นๆเช่นนักแสดงนักร้องนักดนตรีพิธีกรอย่างนี้เป็นต้นใช้ความสามารถหรือวิชาชีพเหล่านี้เพื่อเอื้อประโยชน์ในการแนะนำตัว
ค่ะ
ทีนี้คนที่เป็นสาขาอาชีพนักร้องนักแสดงศิลปินล่ะเขา ก็คงจะไม่ได้ใช้เอื้อของเขาเองก็ไม่ได้เพราะมันมีกฎข้อนี้อยู่ข้อที่สามครับแจกเอกสารเกี่ยวกับการแนะนำตัวโดยวิธีการวางโปรยหรือติดประกาศในที่สาธารณะไม่ได้ทำไม่ได้นะฮะแจกเอกสารไม่ได้เลยนะครับสี่แนะนำตัวโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหรือปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในพื้นที่อันนี้ห้ามเด็ดขาดข้อที่ห้าครับแนะนำตัวทางวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงเดินสายไปพูดให้สัมภาษณ์รายการไหนเสี่ยงอย่าดีกว่าเก็บตัวเงียบๆเลยนะฮะแนะนำตัวทางวิทยุทางทีวีนะฮะเคเบิลทีวีหรือสื่อสิ่งพิมพ์รวมถึงการให้สัมภาษณ์นี่ก็ไม่ได้นะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นักข่าวการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนักข่าวหรือสื่อโฆษณาซึ่งแพร่ภาพแพร่กระจายเสียงผ่านบริการแพลตฟอร์มดิจิตอลก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
คือพูดง่ายทั้งโซเชียลทั้งสื่อหลักทั้งสื่อโซเชียลไม่ได้ทั้งหมดเลยนี่เขาเขียนมาแล้วแพลตฟอร์มดิจิทัลชัดเจนแล้ว
ค่ะ
นะฮะอ้าวข้อที่หกครับข้อห้ามจงใจไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบนี้ห้ามไม่ได้เด็ดขาดคุณต้องปฏิบัติตามทั้งห้าข้อที่กล่าวไปโดยเคร่งครัดและตลอดจนห้ามผู้สมัครยินยอมให้ผู้สมัครอื่นกรรมการบริหารพรรคการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งอื่นใดในพรรคการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยินยอมให้สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเข้ามาช่วยเหลือผู้สมัครไม่ว่ากรณีใดๆคือพูดง่ายๆจะซี้กับสสในพื้นที่ซี้กับใครก็ตามแต่นักการเมืองพรรคการเมืองไหนก็ตามแต่ห้ามมายุ่งเกี่ยวเลย
ค่ะ
เด็ดขาดไม่ได้โดยเด็ดขาดโดยเฉพาะข้อห้ามข้อแรกๆที่สำคัญคือห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัครนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวโดยเด็ดขาดไม่ว่าทางไหนห้ามเด็ดขาด
ค่ะ ก็ต้องบอกว่ารายละเอียดการเลือกตั้งสว
ครับ อืม
การเลือกสวครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ยิบย่อยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะ
ครับ อืม
เลือกอยากจะสมัครสวนะคะ ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีๆ จะได้ไม่ผิดกฎ
ครับ ไม่ผิดกฎไม่ผิดข้อห้าม
ของกกตกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ